ดร.สุรพัฒน์ จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ออกมาเปิดเผยผลจากการประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการว่า เนื่องจากปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขสามารถควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ได้ตามแผนงาน จึงเห็นร่วมกันว่าตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป สถานศึกษาสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ โดยมีเงื่อนไขครูในสถานศึกษาจะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยคนละ หนึ่ง เข็มและ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าเปิดเรียนแล้วสถานศึกษาจะต้องตรวจผ่านไทย Stop COVID Plus ของกรมอนามัย หรือแนวทางมาตรฐานความปลอดภัยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้ภาชนะของตนเอง โดยต้องตรวจเช็คทุกวันนะครับ ย้ำว่าต้องตรวจเช็คทุกวันนะ นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการสำรวจข้อมูลเด็กที่มีอายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบสอง ปี ว่าผู้ปกครองต้องการให้ฉีดวัคซีนสำหรับเด็กไฟเซอร์ฝาสีส้มหรือไม่ ซึ่งสำรวจไปแล้ว สี่สิบ จังหวัด คาดว่าทั่วประเทศจะมีเด็กลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ประมาณ สามจุดห้า ล้านคน ระยะห่างระหว่างเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองเป็นเวลา แปดถึงสิบ สัปดาห์ เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ที่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายวิชวุทย์จินโต ผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมนางอุรสาจินโต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมทั้งข้าราชการและจิตอาสา ได้นำสิ่งของตู้ปันสุขผู้ว่าราชการจังหวัด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสาร อาหารแห้งต่างๆ จำนวนทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบ ชุด และของเด็กอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด มอบเพื่อช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และที่เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมาก มีการนำเนื้อจระเข้ชำแหละหนึ่งตัวมาแจกให้กับประชาชนด้วย ซึ่งมีผู้มารับบัตรคิวเป็นจำนวนมากตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกา ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม สำหรับตู้ปันสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการมาตั้งแต่การระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกแรกช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตั้งตู้ปันสุขที่ริมถนนหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดให้ประชาชนที่เดือดร้อนมารับสิ่งของไปใช้ในครัวเรือน กระทั่งมีประชาชนและผู้ประกอบการได้นำสิ่งของและอาหารปรุงสุกมาสมทบมากขึ้น
ขอเสียงดังๆยาวๆหน่อยครับ
เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคเพื่อไทย นายสุรชาติเทียนทอง ผู้สมัครพรรคเพื่อไทย แถลงขอบคุณทุกคะแนนเสียงในเขตหลักสี่จตุจักร ที่ให้โอกาสทุกคะแนนมันไม่สามารถบ่งบอกความรู้สึกได้จริงๆ ขอบคุณพรรคเพื่อไทย ตนเองคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ให้โอกาส ขอบคุณผู้สมัครทุกพรรคที่เสนอเป็นตัวเลือกให้กับประชาชน ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับตนเองเป็นอย่างมาก นายสุรชาติยังกล่าวต่ออีกว่า ตนเองจะมุ่งมั่นตั้งใจในการที่ได้มีโอกาสดำรงตำแหน่ง ก็จะทำให้มีคุณค่าตามที่ทุกคนไว้วางใจ และยืนยันว่าจะเป็นผู้แทนราษฎรของทุกคน ทั้งคนที่เลือกและไม่เลือกจะทำหน้าที่ทั้งในสภาและนอกสภา วันนี้นะครับ นายสุรชาติเทียนทองว่าที่สสเขตหลักสี่จตุจักร พร้อมด้วยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และสสของพรรคเดินทักทายขอบคุณประชาชนบริเวณหน้าวัดหลักสี่ ก่อนที่จะได้มีการขึ้นรถแห่ขอบคุณชาวประชาโดยรอบพื้นที่หลักสี่จตุจักร นายสุรชาติกล่าวว่าขอบคุณประชาชนทุกคนจากใจ สิ่งที่ทุกคนให้มามากกว่าชัยชนะ ถือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของตน ซึ่งชัยชนะครั้งนี้ได้มาพร้อมกับความรับผิดชอบ ต่อไปตนจะทำงานรับใช้ประชาชนทุกคนอย่างตั้งใจที่สุด พร้อมจะทุ่มเทกับทุกวันในชีวิตที่ทำมาตลอด สิบเจ็ด ปี ส่วนการทำงานในสภานั้นสำคัญคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำงานครั้งนี้เข้าไปเป็นสสฝ่ายค้าน แต่จะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ปราศจากอคติ ไม่คิดล้มล้างหรือทำลายใคร และจะทำหน้าที่เป็นสสของทุกคน คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ เก้า กรุงเทพมหานคร ประกาศผลคะแนนการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร แทนตำแหน่งที่ว่าง ประกาศผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งนายสุรชาติเทียนทอง พรรคเพื่อไทย นำมาเป็นอันดับหนึ่ง มี สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คะแนน เตรียมคว้าชัยในศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ ล่าสุด เฟซบุ๊ก ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา ได้โพสต์ข้อความหลังทราบผลอย่างไม่เป็นทางการ แม้จะเป็นข้อความสั้นๆ ง่ายๆ แต่มีนัยสำคัญ ผมดีใจมากครับ ที่เห็นพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง นี่คือประชาธิปไตยครับ The enemy of my enemy is my friend ซึ่งมีความหมายว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร ก็ไม่รู้ว่าคุณธรรมนัสกำลังจะสื่อความหมายถึงการกลับไปซบอกพรรคเพื่อไทยอีกหรือไม่ ก็คงต้องมาติดตามกันต่อไป
นี้นะครับ ผม ดีใจที่ กำลังจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองไทย และผมยืนยันครับว่าเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า จะได้เห็นเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณเป็นสสกรุงเทพมหานครแน่นอนครับ
เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่ร้านครัวจิตประภัสสร แขวงลาดยาว เขตจตุจักร พรรคก้าวไกลแถลงข่าวผลการเลือกตั้งซ่อมเขตจตุจักรหลักสี่ นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรค นายพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์ รองหัวหน้าพรรค และนายกรุณพล เทียนสุวรรณ ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่จตุจักร โดยนายพิธากล่าวว่า ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับคุณสุรชาติเทียนทอง และพรรคเพื่อไทย รวมถึงแสดงความยินดีกับพี่น้องจตุจักรหลักสี่ที่จะได้คุณสุรชาติเข้าไปทำงาน ในส่วนพรรคก้าวไกล ต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้เพชรกรุณพล และพรรคก้าวไกล แม้เรายังไม่ได้เป็นผู้ชนะ แต่ถือว่าเดินมาถูกทางแล้ว และผลการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นการยืนยันว่าการมีอยู่ของพรรคก้าวไกล การมีอยู่ของนักการเมืองแบบนี้ เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ และเมื่อดูจากเปอร์เซ็นต์คะแนนเสียงที่ได้รับในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าครั้งที่แล้ว ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้ความไว้วางใจ นอกจากนี้นโยบายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพก็ถือว่าเป็นที่ตอบรับที่ดีมาก เพราะคะแนนเสียงจากในค่ายทหารในสมัยอนาคตใหม่ เราได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงให้เห็นว่าพี่น้องทหารเห็นด้วยกับสิ่งที่เราจะทำให้กองทัพทันสมัย เป็นทหารมืออาชีพ ชีวิตของทหารชั้นผู้น้อยดีขึ้น ทางด้านนายกรุณพลได้กล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสุรชาติ ซึ่งเท่าที่ได้เจอและรู้จักกัน เห็นว่าเป็นคนตั้งใจทำงาน ดีใจกับชาวจตุจักรหลักสี่ที่ได้ผู้แทนคนนี้ สำหรับตนขอขอบคุณประชาชนจตุจักรหลักสี่ที่ทำให้ได้รู้จักการเมืองไทยมากขึ้น ได้ซึมซับถึงปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องมีอยู่ ซึ่งเยอะมาก และทำให้เราอยากเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหา หลังจากนี้ตนจะได้ออกไปขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ และที่สำคัญขอบคุณทีมพรรคก้าวไกลทุกคนที่มาช่วยกันทำให้ได้ซึมซับความเป็นครอบครัวของพรรคก้าวไกลจากทุกคน จากนี้ผมจะยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง จะเดินทางไปรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มากขึ้น เพราะที่ผ่านมาอาจจะมีเวลาน้อยที่ได้ไปในพื้นที่ จากนี้เวลาสภาผู้แทนราษฎรเหลืออีกหนึ่งปี ตั้งใจว่าจะทำงานหนัก ประชาชนจะได้เห็นหน้าของผมมากขึ้น และบางทีอาจจะมากกว่าคนในครอบครัวของผมด้วยซ้ำบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้าหลักสี่จตุจักรแทนตำแหน่งที่ว่างที่หน่วยเลือกตั้ง ห้าสามห้าสี่ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยหน่วยเลือกตั้งทางเข้าหมู่บ้านเบเวอรี่ฮิลล์ถือเป็นหน่วยเลือกตั้งในเขตค่ายทหาร ซึ่งตลอดทั้งวันมีประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทยอยเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง เฉพาะช่วงเช้ามีกลุ่มทหารใส่ชุดวอร์มเข้ามาใช้สิทธิ์ต่อแถวยาวล้นออกมานอกหน่วยเลือกตั้ง ขณะที่หน่วยเลือกตั้ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด แขวงตลาดบางเขนหลักสี่ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หมวดการทางหลักสี่ ถนนวิภาวดีรังสิต ได้มีประชาชนทยอยกันออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง จุดนี้มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด เจ็ด หน่วย ทั้งนี้กรรมการประจำหน่วยขอความร่วมมือประชาชนผู้มาใช้สิทธิให้ตรวจสอบลำดับรายชื่อเพื่อความรวดเร็วในการแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ และขอให้ทยอยมาใช้สิทธิ์เพื่อลดความเสี่ยง รวมถึงเว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาบรรยากาศวันจ่ายเทศกาลตรุษจีนปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพรวมยังเงียบเหงาจากปัญหาของแพงโดยเฉพาะเนื้อหมูทำให้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ออกมาซื้อของไหว้มากนักแต่บางพื้นที่ก็คึกคักบ้างแม่ค้าขายดีกว่าปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศวันจ่ายในเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองตราดพบประชาชนออกมาซื้อของไหว้ในเทศกาลตรุษจีนไม่คึกคักเท่าที่ควรแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันจ่ายก็ตามซึ่งในปีนี้สินค้าหลายชนิดมีการปรับราคาสูงขึ้นอาทิเช่นขนมถ้วยฟูลูกละเจ็ดบาทจากเดิมห้าบาทขนมเทียนสามลูกสิบบาทจากเดิมสี่ลูกสิบบาทขนมเข่งราคาลูกละสิบสองบาทจากเดิมสิบบาทและถึงแม้ว่าราคาสินค้าหลายชนิดจะปรับราคาสูงขึ้นแต่ก็ยังมีประชาชนออกมาจับจ่ายสิ่งของเพื่อเตรียมเอาไว้ไหว้เจ้าและบรรพบุรุษเพื่อขอพรในการประกอบธุรกิจกิจการงานต่างๆในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ให้มีความราบรื่นตลอดทั้งปีส่วนใหญ่ประชาชนจะเลือกซื้อขนมเทียนขนมใต้และผลไม้เป็นส่วนใหญ่เพื่อเตรียมไหว้เจ้าในวันตรุษจีนและหันมาซื้อไก่สดกันมากกว่าราคาอยู่ที่ตัวละเจ็ดสิบบาทไก่ต้มราคาตัวละสองร้อยบาทจากเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็ดต้มราคาตัวละสี่ร้อยบาทจากเดิมสามร้อยห้าสิบบาทขณะที่ราคาเนื้อหมูยังพุ่งสูงไม่หยุดโดยเฉพาะหัวหมูขนาดเล็กราคาหัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทถึงหกร้อยบาทจากเดิมเพียงสามร้อยห้าสิบบาทและหมูสามชั้นกิโลกรัมละสองร้อยบาทเป็นสาเหตุทำให้ประชาชนนิยมไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนออกมาจับจ่ายซื้อหมูกันค่อนข้างบางตาขณะที่ผลไม้และสินค้าอื่นๆราคาขึ้นไม่มากนักด้านจังหวัดกาฬสินธุ์ตามร้านจำหน่ายของไหว้ตรุษจีนยังคงเงียบเหงาเจ้าของร้านต่างนำเครื่องเซ่นไหว้มาวางขายให้กับประชาชนได้เลือกซื้อและเนื่องจากราคาหมูที่ปรับตัวสูงขึ้นบางร้านมีการปริ้นรูปหัวหมูมาแจกให้กับลูกค้าที่มาซื้อของไหว้ที่ร้านเพื่อนำไปเผาส่งให้บรรพบุรุษตามความเชื่อที่ว่าหากเผาสิ่งใดไปให้บรรพบุรุษก็จะได้สิ่งนั้นทดแทนการซื้อเนื้อหมูส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์คนไทยเชื้อสายจีนต่างทยอยออกมาจับจ่ายซื้อของเตรียมไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนส่งผลให้บรรยากาศตามตลาดสดเทศบาลนครสวรรค์คึกคักแม้ว่าจะเงียบมากกว่าทุกปีก็ตามโดยเลือกออกไปซื้อของเตรียมไหว้เจ้าตามความจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดอย่างไรก็ตามบรรยากาศในการซื้อขายวันนี้เป็นไปแบบเรื่อยๆเพราะส่วนใหญ่จะทยอยออกมาเลือกซื้อทั้งในตลาดสดและตามห้างสรรพสินค้าก็จะมีโปรโมชั่นจัดลดราคาเพื่อเรียกลูกค้าทำให้ประชาชนต่างมีทางเลือกที่หลากหลายและสินค้าส่วนมากราคาไม่สูงมากหากเทียบกับช่วงปกติที่ผ่านมาจากกรณีเหตุการณ์คราบน้ำมันดิบ สี่แสน ลิตรรั่วไหลบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเลบริเวณนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองห่างจากชายฝั่ง สิบเจ็ด กิโลเมตรซึ่งในตอนนี้พบว่าคราบน้ำมันได้ไหลมาถึงชายฝั่งหากคราบน้ำมันได้ไหลมาถึงชายหาดแม่รำพึงและคราบน้ำมันกำลังเข้าอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดซึ่งต่อมามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่อว่าคุณบาสฟิชชิ่งแมนได้โพสต์ภาพซากเต่ากระนอนหงายท้องลอยกลางทะเล ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดยิ่งไปกว่านั้นไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาหนุ่มคนนี้ยังได้โพสต์ภาพซากปลาโลมาลอยขึ้นอืดตายกลางทะเลอีกครั้งโดยระบุว่าเมื่อวานเต่าวันนี้โลมาอะไรกันเนี่ยพิกัดเขาแหลมหญ้าแจ้งกรมทรัพยากรไปตรวจสอบแล้วครับโดยในเบื้องต้นมีการคาดการณ์กันว่าสาเหตุที่มีการพบซากสัตว์ทะเลลอยตายในพื้นที่ทะเลระยองนั้นเป็นผลมาจากเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลบริเวณมาบตาพุดซึ่งคราบน้ำมันลอยออกมาถึงบริเวณหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและในการดำรงชีวิตของสัตว์ทะเลจำนวนมากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเควินพลได้เผยคลิปวิดีโอที่ตนเองกำลังจะกลับที่พักในหาดป่าตองและได้ถูกคนขับแท็กซี่หน้าคาเฟ่ชื่อดังย่านหาดกำมะลาในจังหวัดภูเก็ตเข้ามาข่มขู่หาเรื่องจะทำร้ายร่างกายหลังจากตกลงราคาค่าโดยสารหกร้อยบาทแต่นายเควินไม่ยอมไปเนื่องจากเห็นว่าเป็นราคาแพงเกินไปกับระยะทางที่วิ่งเพียงไม่กี่กิโลเมตรโดยนายเควินได้เปิดเผยว่าเรื่องที่หลายคนมองว่าทำไมผมจึงไม่ยอมจ่ายเงินจำนวนหกร้อยบาททั้งที่มีกำลังจ่ายได้นั้นผมมองว่าเรื่องดังกล่าวไม่ถูกต้องผมสามารถเรียกแกร็บได้ในราคาไม่ถึงสองร้อยบาทแต่คนขับกลับไม่สามารถเข้ามารับหน้าร้านได้ถนนก็เป็นของสาธารณะแปลกใจว่าทำไมเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตจึงขับเข้ามาไม่ได้ตอนนั้นก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยอมขึ้นแท็กซี่หน้าร้านเอาแต่กลับถูกเรียกราคาสูงถึงหกร้อยบาททั้งที่ระยะเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นหากคนขับรถพูดจาดีๆตั้งแต่แรก สามถึงสี่ร้อย บาทผมก็ยอมจ่ายได้แต่นี่กลับมาข่มขู่ทำร้ายร่างกายผมกับแฟนสาวผมจะไม่ยอมความเด็ดขาดแล้วครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะเมื่อวานผมไปทานข้าวในภูเก็ตก็เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนอกจากนี้ยังมีประเด็นที่สะท้อนการทำมาหากินภายในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตที่มีความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมเนื่องจากที่ผ่านมากลุ่มแท็กซี่ท้องถิ่นจะไม่ยอมให้พวกแท็กซี่ติดมิเตอร์และแกร็บแท็กซี่เข้ามาวิ่งก็เพราะจะได้เรียกเก็บค่าโดยสารในราคาที่สูงสำหรับนายเควินพลเป็นบุตรชายคนโตของดรสุนินพลหรือหมอสุนินเจ้าของดรสุนินอินเตอร์เนชั่นแนลเดนทัลคลินิกหมอฟันระดับมหาเศรษฐีพันล้านในเมืองไทยนอกจากนี้หมอสุนินยังเป็นเน็ตไอดอลผู้โด่งดังในโลกโซเชียลหลังจากใช้แอปพลิเคชัน TikTok ให้ความรู้เรื่องทันตกรรมในสไตล์ที่ไม่เหมือนใครเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอกปรัชญาปั้นประนตได้รับแจ้งมีเหตุคนกระโดดตึกเสียชีวิตที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดสูง แปด ชั้น ที่พื้นปูนด้านล่างพบศพนางสาวปวริศาอายุ สามสิบหก ปี ทำงานเป็นนิติบุคคลที่คอนโดแห่งหนึ่ง เสียชีวิตสภาพนอนหงายใส่กางเกงขาสั้นสีดำ สวมเสื้อเชิ้ตลายดอกเหลืองดำ กระดูกขา แขน คอ และซี่โครงหักทั้งร่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไปห้องพักชั้น แปด ซึ่งเป็นห้องของผู้เสียชีวิต พบประตูด้านในล็อกไว้ จึงให้ผู้ชำนาญการมาเปิดออก ภายในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆ พบแต่โทรศัพท์มือถือของผู้ตายเปิดเพลงเศร้าเอาไว้ในห้อง สอบถามเพื่อนผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าผู้ตายทำงานเป็นนิติบุคคลอยู่อีกคอนโด เป็นคนอารมณ์ดี แต่เมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อน แฟนที่อยู่ด้วยกันมาประมาณสามปีได้เสียชีวิตด้วยโรคไตวายและเผาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหลังจากนั้นผู้ตายก็เปลี่ยนไปเป็นคนเก็บตัวเหมือนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเมื่อเช้านี้ก็เดินทางไปทำบุญที่วัดให้กับแฟนเพื่อนกลับมาก็เข้าห้องเก็บตัวเงียบมารู้อีกทีก็ทราบว่ากระโดดตึกแปดชั้นเสียชีวิตแล้วด้านพันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแสนสุขมาดูที่เกิดเหตุเผยว่าจากการตรวจสอบในห้องพักซึ่งประตูห้องล็อกไว้แต่เปิดประตูตรงระเบียงแล้วเปิดเพลงเศร้าเอาไว้ในห้องคาดว่าผู้ตายคงคิดแค่แป๊บเดียวแล้วกระโดดลงมาเลยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ให้กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลชลบุรีเพื่อหาหลักฐานการเสียชีวิตในครั้งนี้ให้ละเอียดอีกครั้งและจะได้ติดต่อญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสเตลเลนบอชและมหาวิทยาลัยกวาซูลูนาตาลในแอฟริกาใต้พบว่าเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้กลายพันธุ์ ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งในร่างกายของหญิงสาวชาวแอฟริกาใต้อายุ ยี่สิบสอง ปีและเธอยังได้ป่วยด้วยโรคเอดส์อีกด้วยผลจากการศึกษาดังกล่าวทำให้เชื่อได้ว่าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีแนวโน้มกลายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเมื่ออยู่ในร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันต่ำอย่างเช่นผู้ที่ไม่ได้รับยาต้านไวรัส เอช ไอ วี และอาจนำไปสู่การพัฒนาเป็นสายพันธุ์ใหม่ได้โดยคณะนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ระบุว่าเคสนี้เหมือนกับเคสก่อนๆตรงที่อธิบายวิธีไวรัสสายพันธุ์ใหม่จะเกิดขึ้นได้แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสมมติฐานเท่านั้นและยังไม่ได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญ
حي على الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.
เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เกิดเหตุพายุหมุนรุนแรงพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนในเมืองอีโปะ รัฐเปรัก ประเทศมาเลเซีย โดยชาวบ้านต่างพูดกันว่าพายุมีลักษณะคล้ายทอร์นาโด กระแสลมได้พัดหมุนหลังคาบ้านเรือนพังเสียหาย ด้านโฆษกหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยรัฐเปรัก เปิดเผยว่าได้รับแจ้งเหตุต้นไม้ล้มทับบ้านหลายหลัง ทำให้บ้านเรือนจำนวนมากพังเสียหาย และเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดเป็นบริเวณกว้าง มีการอพยพประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้ว เบื้องต้นมีรายงานว่ายังไม่พบผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดหลังจากที่ได้เห็นนิวเคลียร์หรรษาเข้าไปคอมเมนต์อวยพรวันเกิดใต้รูปที่ดีเจเพชรจ้าโพสต์ลงอินสตาแกรมไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดนิวเคลียร์ได้มาร่วมงานวันเกิดของดีเจเพชรจ้า อีกทั้งนิวเคลียร์ยังได้โพสต์รูปคู่กับอดีตสามีดีเจเพชรจ้า และรูปที่พร้อมหน้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูก โดยมีน้องไทก้ารวมอยู่ด้วย พร้อมกับเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดน่ารักน่ารักไว้ว่า Happy Birthday to ดี เจ เพชรจ้า เพื่อนรักขอให้อายุมั่นขวัญยืน เป็นตาลุงหัวโบราณไปนานๆ ขอให้กระดูกหลังแข็งแรงไม่เคล็ดบ่อยๆ รวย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 นะจ๊ะ งานนี้เหล่าคนในวงการบันเทิงต่างมาร่วมอวยพรวันเกิดดีเจเพชรจ้ากันเป็นจำนวนมาก ในขณะที่บรรดาแฟนคลับก็เชียร์อยากให้ทั้งคู่กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันเหมือนเดิมอีกครั้ง กลายเป็นดราม่าร้อนอีกแล้วสำหรับดารานักแสดงท็อปดารณีนุชเมื่อบอมทิชากรเปล่งพานิชลูกสาวของนักแสดงชื่อดังอย่างนกสินใจเปล่งพานิชได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Woody Help Me Please ซึ่งชีวิตที่ถูกตั้งคำถามว่าทำไมไม่สวยเหมือนแม่ พร้อมทั้งเผยความในใจเรื่องของการถูกเปรียบเทียบจากมาตรฐานความสวยในสังคมที่เจอมาตลอดชีวิต จากนั้นท็อปดารณีนุชก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าคนฉลาดจะสวยจากความเคารพในตัวตนของเราเอง ก่อนที่ใครจะมาบอกมาเปรียบเทียบมาตัดสินเราจากความคิดที่ไม่เคารพคนอื่นของเขา งานนี้ท็อปดารณีนุชเจอทัวร์ลงยกใหญ่ ชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มว่าย้อนไปดูคลิปเหมียว แล้วดูเป็นเยี่ยงอย่างในการเคารพผู้อื่นใช่ไหม ไม่สำคัญหรอกว่าจะแอคเคาอะไร เรื่องจริงก็คือเรื่องจริง ทุกวันนี้ความชิบหายของประเทศยังคงอยู่จากสารตั้งต้นของพวกดาราหน้าจุดๆๆพูดความจริงรับไม่ได้ บอกว่าก่อกวน ในขณะที่ท็อปดารณีนุชได้ตอบกลับไปว่าประเทศชอหออย่างไร ขยายความทีค่ะ เท่านั้นแหละเรียกได้ว่าเดือดหนักในโซเชียลกันเลยทีเดียว
ครับ ผมถือว่าคุณชนะ คุณถูกต้องครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษละกันครับ ถ้านั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้ายอีกวันหนึ่ง ถ้าผมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ผมขอโทษละกัน แล้วก็ ผมว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ ผมไม่บังอาจสอนคนที่บวชเรียนมาหลายสิบพรรษาหรอกนะครับ และผมก็เป็นคาทอลิก ที่ก็ไม่ได้เป็นศาสนิกชนที่ดี ไปมิสซาพ่อปีละครั้งเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณยังจะจำได้ ในวันที่คุณห่มผ้าเหลืองกับพระมหาสมปอง พนักงานออฟฟิศของผม ชาวพุทธแท้ๆ ก็ยกมือสวัสดีคุณเบาๆนะครับ
กรณีนายไพวันวรรณบุตรหรือทิดไพวันหนึ่งในสี่พิธีกรรายการนินทาประเทศไทยของช่องนาเน็กได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรและเดินออกจากรายการขณะออกอากาศอยู่ท่ามกลางความตกตะลึงของพิธีกรที่เหลือต่อมาทิดไพวันได้โพสต์ชี้แจงพร้อมตั้งคำถามว่าเหวอกันทำไมเพราะก่อนเข้ารายการได้มีการแจ้งนาเน็กก่อนแล้วล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาเน็กได้ไลฟ์สดผ่านเพจนาเน็กห้าห้าห้าโดยมีช่วงหนึ่งได้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทิดเอกครับผมถือว่าคุณชนะคุณถูกต้องครับผมขอโทษผมขอโทษแล้วกันครับถ้านั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้ายอีกวันหนึ่งถ้าผมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ผมขอโทษแล้วกันและผมก็ว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอผมไม่บังอาจสอนคนที่บวชเรียนมาหลายสิบพรรษาหรอกนะครับแต่ผมก็เป็นคาทอลิกที่ก็ไม่ได้เป็นศาสนิกชนที่ดีแต่ถ้าคุณจำได้ในวันที่คุณห่มผ้าเหลืองกับพระมหาสมปองพนักงานออฟฟิศของผม ชาวพุทธแท้ๆ ก็ยกมือสวัสดีกับคุณเบาๆนะครับ แต่ผมที่เป็นคาทอลิกกราบเบญจางคประดิษฐ์แทบเท้าคุณทุกครั้ง ทั้งในที่สาธารณะและที่ส่วนตัว ผมเคารพคุณเสมอ ผมยกย่องคุณ แต่ถ้าจะให้ผมพูดแบบไม่ให้โลกสวย ไม่ต้องคำหล่อๆ คือผมว่าผมก็มีชื่อเสียง มีหลักมีฐานพอสมควร ที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเกาะกระแส หรือต้องเรียกใครมาเพื่อเอากระแสจากคนนั้น หรือจะต้องไปเกาะใครดัง ผมชอบคุณ และเมื่อวานก็พูดกับคุณเป็นการส่วนตัวว่าผมกำลังเริ่มชอบคุณแล้ว เสียดายจังที่เราไม่ได้ทำงานกัน แต่คุณที่ผมเคยชอบก็เป็นคนละคนกับคุณวันนี้ ผมก็เลยเข้าใจความรู้สึกของคนหลายล้านคน ที่เขาคงรู้สึกเหมือนผม ว่าเคยชอบคุณในแบบหนึ่ง วันนี้คุณก็กลายเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรเลย เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมเศร้าที่สุดกับเหตุการณ์นี้อย่างเดียวเลยจริงๆ คือเรื่องหมอกระต่ายที่เราพูดกันเมื่อวาน เรื่องสำนึกจราจร เรื่องน้ำมันรั่ว เรื่องปลดล็อกกัญชา เรื่องบริษัทประกันเจ๊งเพราะโควิด กลับไม่มีไวรัลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่มีการพูดถึงในพื้นที่สื่อเลย ฟีดข่าวหมอกระต่ายก็น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ถ้าผมเป็นส่วนหนึ่งในดราม่าเหล่านี้ และเบียดบังเรื่องราวที่มันควรจะได้รับความสนใจมากกว่านี้ นี่ต่างหากที่ผมเสียใจ เพราะฉะนั้นผมขอโทษครับ ผมขอโทษทิดเอก ผมขอโทษคุณไพวันครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่อยากพูดครับ นี่คือวิธีที่พี่รับมือกับความเห็นต่าง ล่าสุดนะครับ ดูเหมือนจะเกิดกระแสดราม่าตีกลับไปที่ตัวของน้าเน็กเอง โดยส่วนใหญ่ต่างวิจารณ์ถึงการกระทำของน้าเน็ก โดยทีมงานก็บอกว่ามีการแจ้งเรื่องการถอนตัวของทิดไพวันแล้ว แต่น้าเน็กกลับแสดงอาการตกใจเหมือนไม่เคยรับรู้เรื่องราวมาก่อน อีกทั้งในรายการก่อนทิดไพวันจะลุกออกไปน้าเน็กก็เอาคอมเมนต์ที่กล่าวตำหนิทิดไพวันอย่างรุนแรงมาอ่านต่อหน้า ซึ่งก็มีคนมองว่าการที่เอาคอมเมนต์ด่ามาอ่านใส่หน้ากันแบบนี้ ทิดไพวันอาจจะหัวเราะแต่ข้างในอาจจะเจ็บปวดอยู่ก็ได้ และถ้าไม่ชอบใจก็ไม่แปลกที่จะเดินออกมา คงไม่มีใครอยากนั่งให้คนอื่นด่าฟรี หลังจากนั้นชาวเน็ตก็ไปขุดวีรกรรมของน้าเน็กอีกมากมาย และมีการต่อว่าน้าเน็กอย่างรุนแรง อีกทั้งชาวเน็ตยังพร้อมใจกันติดแฮชแท็กน้าเน็กจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์